สวนหลังบ้านเป็นแหล่งอาหารสด การมีสวนเล็กๆอยู่ที่ข้างๆบ้านถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมค่ะ
ถือ
เพราะเราจะหาอาหารสดปลอดภัยได้ทุกๆวันเลย ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง สิ่งใดก็สิ่งหนึ่ง ได้ติดไม้ติดมือเดินกลับเข้าบ้านนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ผลไม้เล็กๆน้อยๆเหล่านี้อาจจะไม่มีราคาแต่มีคุณค่ากับร่างกาย
ค่ะ
มันเบอรี่บำรุงสุขภาพตา ผิวพรรณและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะ มีและแร่ธาตุสำคัญเช่นวิตามินซี วิตามิน A วิตามิน K เหล็กและใยอาหาร คุณค่าเพียบเลยค่ะ กับสวนเล็กๆข้างๆบ้าน เก็บสดๆอย่างนี้ไปล้างน้ำซะหน่อยก็ทานได้ทันทีเลยนะคะ เก็บมันเบอรี่อยู่ก็ได้กลิ่นหอมอะไรหอมอ่อนๆนี่ไงคะต้นกระดังงาสงขลาจะมีกลิ่นหอมตลอดทั้งปีเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบกลิ่นหอมนะคะ หากคนเป็นภูมิแพ้กลิ่นดอกไม้ก็ไม่เหมาะสมค่ะ ที่ขาดไม่ได้ที่สวนย่าย่านะคะ คือต้นเยลลี่ ต้นเยลลี่เป็นต้นไม้ที่ย่าย่าปลูก และทำรายได้อยู่ใน YouTube ค่ะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกเพื่อทานใบเองก่อนนะคะนำมาทำวุ้นเยลลี่ รู้สึกว่าดี ทานแล้วดีกับสุขภาพแบ่งปันเพื่อนๆค่ะตอนนี้ขยายพันธุ์ไว้เยอะนะคะรอบๆบ้านมีที่ว่างตรงไหนที่มีแสงแดดส่องถึง
จึง ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีต้นเยลลี่นะคะ
ถึง
ปลูกเป็นต้นเล็กๆแบ่งปันให้เพื่อนๆค่ะ
ค่ะ
ก่อนจะเข้าบ้านก็รดน้ำต้นไม้ซะหน่อย พอดีสายยางที่บ้านย่าย่าซื้อหัวฉีดน้ำทองเหลืองเสียบที่สายยางเพื่อปรับระดับความเร็วของน้ำความกว้างคือให้ฉีดพ่นเป็นละอองฝอยหรือเป็นเส้นตรง
มา
ตอนนี้เพิ่งใช้ไปประมาณ 4-5 วันกำลังเห่ออยู่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> กำลังเห่อก็เลยจะใช้บ่อยค่ะ เพราะมันสะดวกแค่เสียบเข้าที่สายยางนี้นะคะ ก็ทำให้การรดน้ำของเรารวดเร็วขึ้น และทำให้การรดน้ำมีชีวิตชีวายิ่งขึ้น คือจะกระจายน้ำไปทั่วตามใบไม้ต่างๆนะคะ เหมือนเมื่อก่อนต้องใช้ถ้าต้องการให้เป็นหัวฉีดพ่นอย่างนี้ เป็นถังพ่นปุ๋ยต้องสะพายขึ้นหลังซึ่งมันหนัก แต่พอมีหัวฉีดทองเหลืองอันนี้มาชีวิตการรดน้ำต้นไม้ของย่าย่าสะดวกขึ้นมากเลยค่ะ
ชีวิต
ที่ท้ายคลิปนี้ก็จะมีหัวฉีดทองเหลืองให้เพื่อนๆเลือกไปใช้กันนะคะราคาถูกมากเลยไม่ถึง1ใบแดงนะคะ
ราคา
เมื่อต้องการให้น้ำกระจายก็หมุนที่หัวตรงนี้นะคะ ตัวล็อกสีเหลืองนี้จะทำให้หัวทองเหลืองนี้กับสายยางแน่นไม่หลุดออกจากกัน หมุนแค่ที่หัวนะคะ เราต้องการให้น้ำลงสู่พื้นดิน เราก็หมุนให้เป็นเส้นตรง ก็แค่นี้ค่ะ ต้องการให้น้ำกระจายที่ใบก็หมุนอีกครั้งหนึ่ง น้ำก็จะกระจายขึ้นอย่างที่เห็นนะคะ ก็สะดวกขึ้น ไม่ต้องแบกถังให้มันหนักบ่าอีกแล้วค่ะ แต่ถังนั้นเราค่อยแบกตอนเราใส่ปุ๋ย หรืออย่างอื่นนะคะ หากรดน้ำต้นไม้แค่ใช้สายยางอย่างเดียว ก็จะทำให้การรดน้ำต้นไม้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เดินไปเดินมาแป๊บเดียวข้างๆบ้านผ่านไป1ชั่วโมงกว่าแล้วค่ะถึงเวลาต้องฉลองความอร่อยกับผลมัลเบอรี่กันก่อนดีกว่านำไปล้างก่อนนะคะ ก่อนจะนำมาทานผลมัลเบอรี่ทานสดๆ หรือเอาไปปั่นเป็นน้ำมัลเบอรี่ก็ได้ แต่ย่าชอบทานสดๆอย่างนี้ ผลที่มีสีเข้ม สีดำหรือสีน้ำตาลอย่างนี้ จะมีความหวานอร่อย มีเปรี้ยวนิดหน่อยเองค่ะ เปรี้ยวประมาณ 80% ส่วนลูกที่เป็นสีแดงก็จะมีเปรี้ยวบ้างนะคะ คือเปรี้ยวๆหวานๆ ในมัลเบอรี่จะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งช่วยบำรุงเซลล์ประสาท ลดภาวะเครียด และช่วยให้การทำงานของสมองส่วนความทรงจำดีขึ้น นอกจากนี้วิตามิน A ตัวสำคัญนะคะ ช่วยบำรุงสายตา มีใยอาหารสูง ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหาร การขับถ่าย และลดอาการท้องผูกค่ะ ปลูกง่ายค่ะ เพื่อนๆ หากิ่งพันธุ์ไปแล้วก็ปักชำไว้นะคะดูแลง่าย
พืชที่
นอกจากปลูกง่ายและดูแลง่ายด้วยแต่งกิ่งเขาก็จะออกลูกได้เร็วยิ่งขึ้นพอเราตัดกิ่งเขาไม่ให้กิ่งเขายาวเกินไป
ตัด ขึ้น
ที่บริเวณที่เราตัดก็จะเกิดเป็นพวงลูกออกมาเลยนะคะ และยิ่งตัดกิ่งยิ่งออกลูกดก เราสามารถเก็บผลมัลเบอรี่ทานได้ทุกๆวันเลยค่ะไม้ชอบแดดเหมือนกับต้นเยลลี่
และเป็น
ต้นเยลลี่ย่าย่ายิ่งตัดกิ่งเขาก็แตกเป็นทรงพุ่มได้สวยงาม และเป็นทรงพุ่มที่เติบโตขึ้นกว่าที่เราไม่ตัดค่ะ จากสวนหลังบ้านย่าย่าก็นำมาเล่าสู่เพื่อนๆให้ฟังกันนะคะ ก็จะมีผลไม้หลังบ้านอีกหลายชนิดค่ะ ที่ปลูกและก็ดูแลธรรมดาธรรมดา เพราะดูแลคนเดียวก็เอาเท่าที่เราไหวนะคะ แล้วเลือกเฉพาะผักและผลไม้ที่ดูแลไม่ยากค่ะ เราก็สามารถมีผักสวนครัวข้างๆบ้าน มีผลไม้เล็กๆน้อยๆข้างๆบ้านไว้ให้เราทานสดๆได้ทุกวันเลยนะคะย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย